สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ในช่อง Master Horse Channel กันอีกแล้วครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมมาครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่น speedrun กัน อ่ะวอลิสเป็นไร เป็นไร
ไม่เป็นไรมาเร็ว
เดี๋ยวไปปรับกล้องเป็นเหมือนเดิมก่อนนะครับ โอเค
เดี๋ยวนะครับตอบผมให้หน่อย
เมื่อกี้ไปขุด เมื่อกี้เล่นไปก่อนแล้วครับ ก็ขุดแร่แล้วเมื่อกี้ได้ ได้เหล็กมานะครับ นี่ เอ้ยหวัดดีเจ้าลา
มีฮอตทำเตาเผาให้หน่อยเร็ว
ได้ เตาเผา เตาเผา ไออันนี้ไม่ใช่
เตาเผา
โปเดี๋ยวขุดออกก่อน โอเค
เข้าตัวเดียวใช่ไหม ไม่เข้า
ไม่เข้าตัวโป อ่ะวางแล้วโปเตาเผา
บทเพลงดีมเนี่ย
ตอนนี้ก็เปิดเพลงของดรีมนะครับ แล้วก่อนหน้านี้พยายามจะแต่งตัวทำเป็นดรีม แต่ว่าไม่รู้มันทำยังไงก็เลยแต่งตัวเป็นปกติ
นี่พี่เจออีกกองนึงอ่ะ
เหรอ โอเค ตอนนี้เราก็ทำการเผาเหล็ก
สุดถ้ำเลยมั้งพี่เจอ
speedrun ซึ่งในเวอร์ชันนี้ไม่รู้ว่ามันจะ
โอ้โห เฮียฮอต
อะไร
มานี่หน่อย
ไปไหน
เดี๋ยวพี่ขึ้นไปหา
อะไร
พี่ไหน
อยู่นี่ข้างหลังโปเนี่ย
ตามมาตามมา
เจออะไรขึ้น เจออะไร
ดูดิ
วันนี้อาจจะไม่ใช่
นู่นเหล็ก
speed ฮะ
นู่นเหล็ก
แต่ว่าเราจะขึ้นยังไงอะ
อุ้ย เขาต่อบล็อกขึ้นไปไง
แต่เขาไม่มีบล็อก
เดี๋ยวค่อยขุด
โปนี่ซอมบี้ระวังมีลาวาด้วย
โอเค
อ้าว โอ้เดี๋ยวลงไปด้วยเหล็กเหรอ เฮ้ยเหล็กเพียบเลยนะครับตอนนี้ ไม่รู้ตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่ speedrun ก็ได้เพราะว่า เวอร์ชันมาครับช้างอาจจะไม่มีแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมีสอนวิธีลงแบบทำให้ภาพสวยนะครับ โปรครับขุดหมดแล้ว
โอเคโอเค
ต่อบล็อกขึ้นไป เดี๋ยวเขาไม่มีบล็อกอ่ะ
ขุดหินเอาเลย
ได้
อุ๊ย
ตกน้ำเหรอ
ตกอีกแล้ว โอ้โหเกือบโดนลาวาอ๋อ ย้อนพี่โดนลาวา
อ้าว
อย่าเก็บของพี่นะ อุ๊ย
ไม่เก็บไม่เก็บไม่เก็บ
แล้วอยู่ไหนแล้วเนี่ย
โปลิสเกิดที่ไหน
เกิดที่เดิมเลย
อ้าว
อ๋อรู้แล้วจำได้ละ ไม่เจอแกะเจอลาแล้ว
เหรอ
ไม่ใช่
จำได้ใช่ไหม
เนี่ยเจอชื่อแล้ว เราขึ้นมาแล้วใช่ไหม
กำลังขึ้นแล้ว ตอนนี้มืดมากแล้วครับ
ลงไปในถ้ำดีกว่าพี่คิดว่า
เหรอ
มืดขนาดนี้ แต่ถ้าลงมาระวังเจอนะ
เจออะไร
เจอพวกนั้นอะ
ซ้อมสเกลซ้อมสเกลเหรอซ้อมสเกล
สเกล ซอมบี้สเกลตันอุ้ย นี่ฮอตขอที่ขุด หินหน่อย
ที่ขุดหินเหรอคราฟเองสิ
ขาไม่ได้ ไม่มีหินไม่มีอะไรเลย
โป ตอนนี้หิวอ่ะ เนื้อโป เอาเนื้อมา
นี่อยู่ไหน
ก็อยู่ในตัวโปไง
พี่โอเค ไม่ใช่ละ
เนื้อดิบด้วย แล้วเนื้อที่ย่างอ่ะ
พี่ก็กินไปแล้วไง
เอ้า ไม่เป็นไร ตรงนี้นะคะเหมาะกับการทำประตูนรกนะเอ้ยโป
พี่หลุดไปแล้ว
ไม่ โอเคไม่เป็นไรมันไม่หายโป
หรอ
โปทำอะไรอะโปหยุดหยุดไม่
ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ไอ้ แล้วประตูนรก
ไปหาลาวาใหม่ก็ได้
ไอ โอเคครั้งนี้น่าจะไม่ใช่
ไอ้บ้า
speedrun แล้วครับเพราะว่าเราน่าจะไปเป็นนรกไม่ได้แล้ว
อาจจะมีสปีดรันต่อ
แล้วคือเมื่อก่อนหน้านี้เดี๋ยวไปปรับภาพสวยใช่ไหมแล้วมันมีเป็นประตูไปที่ดีเอ็นแต่ว่ามันไม่มีอ่ะมันไม่มีตา เดี๋ยวอัดคลิปนี้เสร็จก็เดี๋ยวจะลองไปหาดู อันนี้อาจจะไม่ใช่ speedrun แต่อาจจะเป็น
สปีดรุน
ไม่ speed ตายมากเลย speed ในการตายต้องตายเร็วๆแหละ เพราะว่าโปลิสประตูนรกที่กำลังจะทำก็ได้หายไปเรียบร้อยกับคุณโปลิส แล้วโปขึ้นไปทำอะไรนะ ขอทอดสักอันหน่อยนะ เอ้ยมีถ่านเจอถ่าน ขุดมา
เดี๋ยวขอมีที่ขุดหินไหม
มี
ขอหน่อย
เดี๋ยวเราขุดถ่านให้เสร็จก่อน โอเค ขุดแค่นี้ก็พอแล้วโปมาเอาเดี๋ยวนี่เดี๋ยวโยนให้ อ่ะ ไม่มี stick อ่ะ คือ speedrun อะคือเราวิ่งไปเรื่อยๆใช่ไหมมันคือแบบใครไม่รู้จัก speedrun ก็คือต้องทำเวลาให้ไปปะฆ่า Ender Dragon ให้เร็วที่สุดอะเท่าที่จะทำได้อะอย่างน้อย 20 นาที แต่คนที่เริ่มเล่นแรกๆก็อาจจะประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงอะ
เพราะเรียนรู้แล้ว
เนี่ยฮอตก็อันเนี้ยครั้งแรก speedrun ของยาฮอต
ครั้งแรกเหมือนกัน
โบลิสก็ครั้งแรกนะครับ
ใช่
แล้วอันนี้บล็อกขนแกะเหรอ
ไหนอะ
แล้วเอามาวางทำไมกัน เดี๋ยว โอมโปมีเนื้ออีกไหม หิวอะ
ไม่มีแล้ว
แต่หิวยังไม่เยอะหรอกแต่เลือดมันไม่เพิ่มอะ โบลิสขุดอะไรเสร็จยัง เราก็ต้องรอนะครับ เดี๋ยวก็ pause ไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวพอเช้าปุ๊บแล้วเดี๋ยวก็ จะมาเปิดใหม่ ตอนนี้ก็เช้าแล้ว ตรงนี้ทำเป็นบ่อน้ำเอาไว้ซึ่ง เอาจริงนะโบจริงๆ วิธีทำบ่อน้ำที่ถูกต้อง มาต้องขุดตรงนี้ออก
เฮียฮอตกินน้ำนี้ให้หมดเลยกินเลย
เดี๋ยวที่ทำคลิปอยู่
นานแล้วเนี่ย
นี่โปรวิธีที่ถูกต้อง แล้วก็ตักไม่ได้อะทำไมตักไม่ได้อะ
ตรงนั้นเดี๋ยวขึ้น
ไปหาน้ำเพิ่มหน่อย
ใช่ นี่ทำบ่อน้ำ infinity ไม่รู้ทำได้ป่ะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่ได้แฮะ บ่อน้ำ infinity จะทำไงอะ ตอนนี้ก็หาวิธีทำบ่อน้ำ infinity ก็เดี๋ยว stop ไปก่อนตอนหาทางเสร็จนะครับ โอเค ตอนนี้นะคะไม่เอา speedrun แล้ว เพราะว่ามันยากเกินนะคะ เพราะว่ากี้ มันตาย ไอ โปลิสมาตี จากนั้นโปลิสก็โดน creeper แล้วจากนั้นก็ตายคู่แล้วก็เกิดใหม่แล้วก็วิ่งกลับมาที่เดิมแล้วนะครับ
คีปเปอร์
ตอนนี้ก็เหล็กตอนนี้ก็ต้องสร้างบ้านแล้วแหละ ไม่ speedrun แล้ว
มีน้ำอยู่ไหนวะ
แต่คลิปนี้ก็20 นาที เหมือนเดิม อ่ะ ตอนนี้นะครับก็ใช้ pickaxe กับขวานเหล็กกับดาบเหล็กนะครับ ซึ่ง pickaxe เหล็กอยู่ที่โปลิสนะครับ ซึ่งไม่เคยใช้อะไรที่มันตัดไม้เร็วขนาดนี้มาก่อนในโหมด Survival เลยนะครับ เร็วจัดเลย คือใครจำคลิปเก่าๆของตอน ตอนเขาจากเด็กๆของปี2 ปีที่แล้วได้ ส่วนใครที่ยังไม่เคยดูก็ไปดูได้นะครับ
ย้อนกลับไปดูด้วย
คลิปนั้นคือเสกของอย่างเดียวใช่ไหมโป
ใช่
คลิปนั้นเสกของอย่างเดียวอ่ะโปพูดดังๆ
ทำอะไรเองไม่เป็นเลย พูดอะไรอ่ะ
พูดว่าเสกของอย่างเดียวใช่ไหม
เสกกองอย่างเดียวใช่
โปลิสก็บอกอะครับ
ก็ตอนนั้นก็เล่นอะไรไม่เป็นด้วย
โปลิสบอกว่าตอนนั้นอะไรไม่เป็นเพราะว่า ยังเป็นมาครับเวอร์ชั่นเก่าสุดเลย
ทำแบบนี้ ใช่ไม่ครับเมือง ที่จะเป็นรูปเมือง ได้เลย6 อันละ
โปลิสได้เหล็ก6 อัน เอ้ยสร้างบ้านแล้วดีกว่าไม่ไหวแล้วตอนนี้มันมืดเกิน
จะมืดละ
เดี๋ยวดีนะมีไม้เยอะเลย โอ้โหได้ไม้มาเป็น stack เลยโบ ตอนนี้ก็สร้างบ้านนะครับ เดี๋ยวไปกินน้ำก่อน โอเคเสร็จแล้วกินน้ำเสร็จแล้ว บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านที่แข็งแกร่ง มากแน่นอน หรือเปล่าก็ไม่รู้ ตอนนี้ก็ลืมบอกนะครับตอนนี้ก็ปิดเทอมแล้วโรงเรียนใครยังไม่ปิดบ้างมาคอมเมนต์ได้
อาจจะบิดไปหมดแล้ว
น่าจะปิดกันหมดละ
หรือโรงเรียนใครเปิดเทอมอะไร
โรงเรียนใครเพิ่งเปิดเทอมหรือว่าโรงเรียนใคร ยังไม่ปิดเทอมบ้างคอมเมนต์ได้นะครับแต่ก็คงจะปิดหมดแล้วแหละ ตอนนี้ก็อยู่ ที่นครศรีธรรมราชภาคใต้ ก็
เนี่ยว่าเห็นเขาบอกว่า นคร25 จังหวัดเห็นมี UV เยอะนะ
ไอ้บอลซอมบี้ UV อะไร
UV แสงแดดอะ
อะไร
แดด9 โมงอะแดดบ่ายอะไรแบบนั้น
อ๋อ
แบบทำให้ผิวไหม้ได้เลยนะ15 นาทีอะออกจากแดด
เหรอ
เขาบอกมา
ช่วงนี้นะครับ ใครที่อยู่จังหวัดแบบ ภาคเหนืออะไรอย่างเงี้ยPM เยอะไหม PM 2.5
ไม่รู้
คนที่ดูนะครับภาคเหนือ PM 2.5 เยอะไหมเพราะว่าที่นครพนมเมื่อก่อนเยอะมากเลย ตอนนี้ไม่เยอะแล้ว
พี่โดนอะไรเนี่ย
ฮะ
พี่โดนอะไรเนี่ย
โดนสถานะซอมบี้ไงครับ
อุ้ยย้อนเปิดกล่องเหรอ
ไม่โปรเลยแหละ
ไม่ได้เปิดแล้ว
ไหนอะทำไมกล่องมันเปิดเองอะ What What มันคืออะไร
เดี๋ยวขอออกหน่อยเฮีย
ออกแล้ว
เดี๋ยวฮอสเกล
ถ้าไปกล่องเปิดเอ้ยสเกลเหรอ ประตูครับประตูด่วนเลยตอนนี้ ประตูมา
อ้าวทำไมไม่ได้ของด้วยอ่ะ
บอลสเกลยิงหน้า
โอ้ย แหลก
สเกล ไม่ไอ้สเกลเข้าบ้านสเกลเข้าบ้านสเกลเข้าบ้านสเกลหยุดเดี๋ยวนี้สเกล
แหลกเนี่ย
สเกล ไอ้สเกลออกไป
เนี่ยเน็ตอะไร
โอเคสเกลตาย ทำไมกล่องเหลือครึ่งหนึ่งอะ
ที่ทุบเองเอาเร็วเหล็กไปไหนหมดอ่ะ
เอ้า ก็โปทุบไง
ไม่มี
ก็โปทุบแล้วมันหาย อ้าว อ้าว โปเขาไม่ได้คราฟหมดนะเดี๋ยวเขาคราฟเหลือไม่อยู่อะ เหล็กหายนะครับ ตอนนี้เมื่อกี้โดนสเกลแล้วครับรีบปิดเลยไม่อยู่แล้ว ก็ part นี้อาจจะเป็นคลิปpart
ขอไม้หน่อยเนี่ย
นี้ปาไปว่าเป็น EP 1ของ การ
ครับ
speedrun มั่ว <laughs> เพราะว่า มันไม่ได้ speedrun เลย หลังคาก็ไม่ต้องทำแล้วนะครับตอนนี้
งั้นขอไม้หน่อย
ก็เดี๋ยว part นี้อาจจะ 20 นาที
ขอไม้หน่อยเนี่ยขอไม้
ไม้มีอยู่9อันเองอะ
ขอหน่อย
เอาไปสร้างบ้านแล้วน่ะ ต่อไปโอเคตอนนี้ก็ การ speedrun ก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าเจอเหล็กเจอเพชรอะไรง่ายเลยใช่ไหมโปลิสก็บอกว่าใช่ใครไม่ได้ยินเสียงโปลิสก็คอมเมนต์ได้เพราะโปลิส นั่งอยู่ข้างๆโปลิสไม่ได้ติดไมค์เอาไว้อะ
ฮัลโหล
ใครได้ยินบ้างโปลิสพูดคำว่าฮัลโหล
เสียงเพลงได้ยินกันไหมอ่ะ
เสียงเพลงได้ยินไหมถ้าไม่ได้ยินเพิ่มเสียง อ่ะ หวังว่าจะได้ยินนะเพลง speedrun มาครับของคุณดรีม
โอ้โหสเกลอยู่ข้างนอก
โอ้สเกลอยู่ข้างนอกเหรอเดี๋ยวเขามีดาบ
ใช่
iron นะเฮ้ยหวัดดีหวัดดีเพื่อนใหม่หวัดดีหวัดดีเพื่อนใหม่เรียบร้อยสเกลตายแล้วโป
พี่ตกในถ้ำ
เดี๋ยวฆ่าสเกลแล้ว
อีกแล้วตกอีกแล้ว
ไอ้โป ตกลงไปในถ้ำเหรอ ก็เดี๋ยว pause ไว้เพราะว่าคลิปนี้อาจจะ pause บ่อยหน่อย แต่ถ้าเปิดเน็ตแต่ทำไมเราอัดคลิปแล้วทำไมมันไม่มีโฆษณาเลยไม่เหมือน แบบ
ตอนแม่คิด
ตอนแม่อัดคลิปแบบตอนแม่อัดคลิปที่โฆษณามากวนใจ
เดี๋ยวสักพักมันก็มาอีกแล้ว
ตัวนี้เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียง creeper นะ
ไม่พี่ขุดดิน
เอาเหรอ พอนะตอนนี้ได้เตียงมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้เตียงมาแล้วเมื่อกี้คุณโปตายอีกแล้วโดนซอมบี้ใช่ไหม
ไม่ใช่โดนซอมบี้
คุณโป
กับสกิลลุมกระทืบ
บอกว่าคุณโปโดนซอมบี้กับคุณสเกลลุมกระทืบนะครับ กระทืบในเกม กระทืบแบบเอาเท้าย่ำย่ำย่ำจนตาย
ไม่ใช่ โดนลุมอ่ะ ซอมบี้มันก็ เข้ามาใกล้สกิลก็อยู่ไกล
เดี๋ยวคนดูเมื่อกี้เห็นไหม เห็นไหมนะครับตอนฮอตออกมาจากหน้าจอที่เป็นเตาอบ ฝนแบบ ร่วงลงมาใส่หัวเต็มเลยอะ แบบเยอะกว่าตอนนี้อีกแล้วมาเป็นฝูงกองทัพเลยอะ เนื้อ
สเกลอีกแล้วมาทำไม
เบอร์รี่เดี๋ยวฮอตย่างเนื้ออยู่นะเมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม ไม่ ถ้าคนดูไม่เห็นย้อนกลับไปดูได้ มันต้องดูนานๆมันถึงจะได้ เนี่ยเมื่อกี้ โพลิสเนื้ออยู่ในกล่องนะ
โอเค เดี๋ยวพี่
ที่เหลือเป็นของยาคันเนื้อหมู
เดี๋ยวถ้า อะไรนะ ถ้า
ถ้าอะไรโป
EP 2เดี๋ยวค่อยทำกล่องแยกนะ
โปลิสบอกว่าถ้า EP 2แล้วก็ค่อยทำกล่องแยก
แล้วก็จะทำคลิปสอนลง shader
ฮะ
หรืออะไรนะ
อะไร
ที่ลงอะไรนะ
ลงไหน
ที่ลงภาพสวยอะไรสักอย่างหนึ่งเรียกว่าอะไร
อ๋อ ลง shader
ใช่
แล้วเดี๋ยว EP ต่อไปก็จะสอนลง shader ทำภาพสวยนะครับใน Minecraft ช้างใครที่ไม่มี Minecraft ของแท้เอาไว้ได้
ใช่
แล้วไป Minecraft ช้างคราฟแมนอ่ะ
ลง shader ได้
ใครที่ไม่อยากเสียตังค์ไปโหลด Minecraft ช้างแต่อยากลงภาพสวยในเกม Minecraft ของปลอมเดี๋ยวสอนนะครับ
อุ๊ยขอโทษ
อีกแล้ว
ขอโทษ
แล้วเป็น pickaxe เหล็กซะด้วยเมื่อกี้เลือดยังเต็มอยู่เลย ใครที่ไม่คุ้นนะครับว่าตัวละครทำไมตัวละครโปลิสเป็นแบบนี้ ก็เพราะว่าเราเปลี่ยนมาเล่น Minecraft ช้าง
ดูข้างหลังก่อนครับ
ฮะข้างหลังใช่นี่ข้างหลังมีรูปตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ
พิสตันใช่ไหม
พิสอะ
อะไรพิสตันหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะมันเป็นเหมือนโกเลมตัวเขียวๆตัวอะไรก็ไม่รู้
ดู
ใครดูออกคอมเมนต์นะครับ ว่ามันคืออะไรโปลิจะทำอะไรอะ
อันนี้ก่อน เดี๋ยวพี่จะไปขุด
ในกล่อง มีถ่านไหมโปลิอย่ายืนบนกล่องนี่จะเปิดกล่อง ในกล่องไม่มีหรอ
มีฐานที่ใส่แล้ว
โอเคสองอันก็ยังดี
พี่ค่ะพี่เอาเหล็กมาไว้ในนั้น
โอเค ครับท็อตมาดีกว่า
เอาเตาอบอยู่นะเตาอบ
ยอดครับท็อตมา
ย้อนขอท็อตหน่อยได้ไหม น้องครับกำลังครับท็อตอยู่ใช่ไหม
ใช่มาเอาในบ้านเอากี่อันเอา4อันไหมคนละ4เพราะว่าครับได้8อัน มาเอาในกล่อง4อัน
ตอนนี้หลังบ้านมีท็อตเยอะมากเลยนะ
เหรอ
ไปดูดิ
โอ้
ไม่หรอก
ยจะปิดประตูมันเดินมาไม่รู้เป็นอะไรนะครับพอเวลาเล่น2คนชอบตีกันอะ
ถ้าตอนค่ำอ่ะมันจะสว่างมากเลยนะตอนนี้ เอามาดูท็อต
ตอนค่ำสว่าง
มาดูท็อต
ตอนเช้ามืด
เอามาเลยอะ
เอาอะไร
ไอ้
ท็อตโอเคเดี๋ยวเอาให้มานี่มานี่ เอา โอเค ก็ตอนนี้ก็ปาไป18นาที จบคลิปเลยก็ได้นะครับตอนนี้ก็จบเลยก็ได้ทางคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมมากดติดตามช่อง Master Horse Channel แล้วก็ช่องอะไรนะ
ไม่มีแล้ว
โอเคช่องโปลิสไม่มีแล้วเพราะว่า อะไรบางอย่าง
หายไปแล้ว
แล้วก็ไปติดตาม Facebook คุณก๊อตด้วย <laughs> คุณพี่ก๊อตนะครับ
ยอด
อะไร
ก่อนที่จะจบคลิปเมื่อกี้พี่โดดจากตรงนั้นมาตรงนี้
ไหนโดดจากตรงไหนก่อนจบคลิปนะครับโปลิสบอกว่าโดดจากตรงไหนอะ
ย้อนนี่ตรงนี้อะ
ตรงนั้น
มาดูก่อน
ดูอยู่ไหนโปลิสบอกว่ากระโดดจากตรงนั้นไปตรงไหน
ไม่รู้จะทำได้อีกไหมนะ เฮ้ยเนี่ยมันถึงตรงนี้เมื่อกี้
ไม่ได้ละ โอ้ ไอ้ก่อนจบคลิปก็ bye bye คุณหมูตัวนี้ด้วย
ลาก่อน
ลาก่อนนะคุณหมูกลายเป็นเนื้อให้ฉันกินซะ